สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Lightning Talk กับสายสวรรค์ขยันยิ่งค่ะ Variety Talk Show ที่จะมาอยู่เป็นเพื่อนคุณทุกครอบครัวทางช่อง สาม Family หรือว่าช่อง สิบสาม Happy Family แห่งนี้ และคุณผู้ฟังทางวิทยุครอบครัวข่าวสทร เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยหก เมกะเฮิรตซ์ นะคะ มาเติมพลังสร้างแรงบันดาลใจกันทุกๆคืน สี่ทุ่มถึง สี่ทุ่มครึ่งกับเรื่องราวที่หลากหลายให้แรงบันดาลใจให้ข้อคิดดีๆนะคะ วันนี้แขกรับเชิญดิฉัน รู้สึกมีความสุข ที่ท่านให้เกียรติมาร่วมรายการนะคะ เพราะว่าท่านเป็นพยาบาลวิชาชีพ แล้วก็เป็นพยาบาลดีเด่นที่หลายคนรู้จักกันดีนะคะ ไม่เพียงแต่จะเป็นพยาบาลที่อยู่ในอาชีพ แล้วก็ได้รับบทบาทหน้าที่ให้ดูแลผู้ป่วยระยะสุดท้าย นี่เป็นเรื่องที่ไม่เพียงแต่งานในอาชีพเท่านั้นที่ทำนะคะ แต่ว่า สิ่งที่อยู่ในใจของท่าน แล้วก็ถ่ายทอดออกมาผ่านการดูแลจากจิตวิญญาณของท่านเองเนี่ยนะคะ ยิ่งกว่าพยาบาลคนไหนๆที่จะมีโอกาสแล้วก็ทำแบบนี้ได้อย่างสมบูรณ์แบบมากๆเนี่ยนะคะ วันนี้ท่านจะมาพูดคุยถึงเรื่องของพลังของความรัก พลังของการกอดที่มันยิ่งใหญ่มากๆ หลายคนอาจจะไม่ ไม่คิดไม่เคยสัมผัส หรือไม่เคยรู้มาก่อนนะคะ ว่าการกอดนั้นมันยิ่งใหญ่ขนาดไหน วันนี้มาฟังกันจากประสบการณ์ตรงในตัวแขกรับเชิญท่านนี้นะคะ ท่านก็คือคุณพรวรินทร์นุตราวงศ์ค่ะ พยาบาลวิชาชีพชำนาญการฝ่ายการพยาบาลวิทยาลัยวิทยาลัย คณะแพทยศาสตร์วชิรพยาบาลนะคะ มหาวิทยาลัยนวมินทราธิราชนะคะ ขออนุญาตเรียกว่าพี่แอ้นะคะค่ะ สวัสดีค่ะพี่แอ้
ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบพระคุณมากๆนะคะที่ให้เกียรตินะคะ
ยินดีมากเลยค่ะ
เออพี่แอ้อยู่ที่วชิรพยาบาลมากี่ปีแล้วคะ
วชิรพยาบาล จบมาตอนนี้ก็สามสิบสี่ปี
อยู่ที่นี่ที่เดียวเลยเหรอคะตั้งแต่จบมา
อยู่ที่เดียวเลยค่ะ ตั้งแต่จบเลย
ค่ะค่ะแล้วไปยังไงมายังไงถึงมาดูแลผู้ป่วยระยะสุดท้ายได้คะ
ค่ะ คือจริงๆแล้วเนี่ยแต่ก่อนก็เป็นพยาบาลประจำตึก
ค่ะ
คนไข้นะคะ
ค่ะ
แล้วก็พอสักประมาณเอ่อ ยี่กว่ายี่สิบปีก่อนมาทำด้านวิชาการมากกว่า
ค่ะ
จนกระทั่งสามี สามีป่วย
ค่ะ
นะคะ
สามีพี่แอ้นะคะต้องเรียนข้อมูลให้ท่านผู้ชมตามทันด้วยนะคะสามีพี่แอ้ก็คือคุณภุชงนุตราวงศ์นะคะซึ่งเป็นเลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้ง
ชงนุตราวงศ์ค่ะ เลขาธิการสำนักงานสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง
ค่ะเป็นเลขาธิการกกต
ค่ะ
ตอนนั้นคุณผู้ชมเป็นอะไรคะ
ตอนนั้นเป็นเป็นมะเร็ง
อืม
หมอบอกว่าหมอบอกว่าเป็นมะเร็งนะคะนั้นเราก็ช็อกมากเลยเนาะเพราะเราไม่คาดคิดว่าคนคนที่เรารักจะมาเป็น
ค่ะ
เราเราคิดแต่ว่าเออใครเป็นเราเราเฉยๆ
ค่ะ
แล้วก็บอกไปดูแลไปจบแต่พอคนที่เรารักเป็นปุ๊บเนี่ยมันไม่จบ
อืม
มันเป็นการเริ่มต้นต่อสู้ของเราเลยว่าจะทำยังไงต่อไปอยู่ได้นานแค่ไหน
ค่ะ ค่ะ
แล้วถ้าเกิดเขาตายไปเราจะทำยังไงใครจะเลี้ยงลูก
ค่ะ ค่ะ
ทุกอย่างมันประดังเข้ามามันเยอะมากความคิดตรงนั้นมันก็วุ่นวายสับสนมากเลย
อืม อืมอืม
แต่ก็ตัดสินใจรักษานะคะก็รักษาไปไปได้ระยะหนึ่งก็น่าจะให้ยาเคมีไปสักประมาณสี่ครั้ง
ค่ะ ค่ะ
พอเขาคิดฆ่าตัวตายปุ๊บเนี่ยที่เราไปเห็นตรงนั้นนะคะ เราก็ตกใจมากเลยเราก็ความรู้สึกว่า เอ้ยทำไมมันถึงขนาดนี้เราก็ไปกอดเขา
ค่ะ
ดึงเข้ามาจากหน้าต่างนะคะแล้วกอดเขาแน่นแล้วก็บอกว่าแอ้รักพี่นะพี่อย่าตายนะ
ค่ะ อืม
อยู่กับแอ้อยู่กับลูกไม่มีพี่แอ้เลี้ยงลูกไม่ได้นะ
ค่ะ
ลูกหมดลูกหมดอนาคตแน่นอนแอ้รักพี่
ค่ะ
แล้วก็พากลับบ้านเลยร้องไห้กลับบ้าน
ค่ะ ค่ะ คือไม่อยู่แล้วโรงพยาบาลไม่รักษาแล้ว
ไม่รักษาแล้วเพราะว่าจริงๆแล้วโดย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 
คือดูดูว่าท่านรับไม่ไหวแล้วถึงจะถึง
โดยวิชาชีพเนี่ยเราจะรู้ว่าคนที่คิดฆ่าตัวตายถ้ามีครั้งที่หนึ่งต้องมีครั้งที่สอง
อืม
ฉะนั้นเราจึงคิดว่าเราไม่ไม่ไปแล้วใช่
ไม่ไปต่อละอืมอืมอืม
ไม่ไปต่อ
ค่ะจังหวะนั้นคือไปเห็นพอดีเลยเหรอคะ
ไปเห็นคือจริงๆจริงๆแล้วเนี่ยตอนที่พี่พี่พี่ผู้ชงป่วยเนี่ยเราไม่เคยเข้าไปเยี่ยมเลยนะเพราะว่าทุกครั้งที่เห็น
อยู่ที่ ฮะ ก็ทำงาน
ไม่ใช่ด้วยไม่ใช่ทำงานไม่เท่าไหร่แต่ว่าทุกครั้งที่เห็นเขาเนี่ย เรามีความรู้สึกว่าความตายมันแค่เอื้อมอะ
โอ
เราก็ยืนร้องไห้
้ ทำใจไม่ได้ใช่ไหมคะ
ค่ะ พอเห็นเขาปุ๊บน้ำตาก็ไหลมันก็ยืนอยู่หน้าห้องเนี่ยแต่ไม่เข้าไป
ฮ่า
มันร้องไห้ก่อนพอร้องไห้เสร็จก็เลยบอกน้องพยาบาลว่าเข้าไปบอกพี่ก็ทีนะพี่แอดติดประชุม
ฮะ ฮะ
พี่แอดติดนั่นติดนี่คือไม่ไม่เข้าไป
ค่ะพยายามหลีกเลี่ยง
ค่ะจนเขาเองอาจจะรู้สึกน้อยใจว่าทำไมไม่เข้ามาดูแลเขาเลยในช่วงระหว่างวันส่วนหนึ่งด้วยแล้วนั้นน้ำหนักเขาก็ลงไปยี่สิบห้ากิโล
อืม
แล้วก็ผมก็ร่วงหมดหัว
ค่ะ
ฉะนั้นความเป็นเรื่องความเป็นผู้เป็นคนเนี่ยมันมันสูญสลายไปใช่คือเราอาจจะไม่คิดถึงตรงนั้นแต่คนไข้อยากคิด
หมดเลย ค่ะ
คนไข้คิด
ค่ะ
เราก็คือเราไม่เข้าไปจริงๆเพราะเข้าไปปุ๊บเนี่ยเราก็ร้องไห้ไม่อยากให้เขาไม่อยากให้เขาเห็นน้ำตา
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมคะคือไม่อยากให้เขาเห็นก็ก็เลยอยู่แค่หน้าห้องแล้วก็กลับ
ค่ะ
แค่นั้น
หลังจากที่เจอวินาทีนั้นแล้วก็บอกว่าเอาล่ะเราวิธีนี้ไม่ได้ผลแล้วกลับบ้านกันดีกว่า
หลังจาก ใช่ ใช่กลับบ้านดีกว่า
มีวิธีการเปลี่ยนแปลงการดูแล สามียังไงคะ
คือพอกลับถึงบ้านปุ๊บเราไม่รู้จะทำอะไรไงฮะเราก็ได้แต่กอดอย่างเดียวคือการกอดครั้งนั้นนะคิดแต่ว่าอีกไม่นานจะไม่มีเขาให้กอดแล้ว
อืม
คิดแค่นั้นนะฮะแล้วก็กอดแล้วก็บอกแต่ว่าแอ้รักพี่นะพี่อย่าตายนะ
อืม
พี่อยู่กับแอ้อยู่กับลูกนะไม่มีพี่แอ้เลี้ยงลูกไม่ได้นะ
ค่ะ
ถ้ามีไม่มีพี่ลูกหมดอนาคตแน่นอน
ค่ะ
ลำพังแอ้คนเดียวแอ้เลี้ยงลูกไม่ได้หรอก
ค่ะ
พี่ต้องอยู่นะพี่ต้องห้ามตายนะก็สั่งอย่างเงี้ย
ค่ะ
สั่งทุกวันสั่งสั่งสั่งจนคิดว่ามันอาจจะเข้าอยู่ในสมองเขาแล้วมั้งคงแบบต้องไม่ตายแล้วมั้ง
อ่า
คิดว่านะฮะ
ค่ะค่ะ
ก็ก็นี่เองแล้วก็แต่ว่ากอดแต่ว่ากอดเนี่ยกอดแล้วก็บอกอย่างเงี้ยค่ะ
ได้ผล แต่ก็ทานยา
ทำทุกวันคือไม่มี
ถึงเวลาหมอนัดไม่ไม่แล้ว
ยาไม่มีไม่มี
คือเลิกรักษาแล้ว
จบเลยจบเลยเพราะว่าเขาจะกลายเป็นคนกลัวโรงพยาบาล
ฮ่า
เขาบอกว่าเฮ้ยวันนี้พี่ตุ่มพี่พี่ตัวร้อนมากเลยอะไปหาหมอไหมเขาจะแบบสั่นเลยแบบกลัวเห็นอาการชัดเจนว่าเขากลัวก็เลยบอกว่า
ไม่เลย อืม
พี่ไม่ต้องไปแล้วนะไม่ต้องกลัวเดี๋ยวแอปเอายาให้พี่กินเองอยู่บ้านพี่ไม่ต้องไปเนาะอยู่บ้านก็อย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ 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 เลยเลยเปลี่ยนวิธีใหม่หมดเลย
แล้วก็ เปลี่ยน ค่ะก็เลยกอดอย่างเดียว
ค่ะ
พอกอดไปกอดมาก็เสือเอ๊ะ
ดีขึ้น
เขาก็ดีขึ้นอาจจะเพราะว่าอาจจะยาไม่ได้ให้แล้วด้วย
ฮะ ค่ะ
ที่กินไม่ได้ก็กินได้ผมก็เริ่มขึ้นมันก็ดีขึ้นมาเรื่อยๆพอช่วงนั้นตอนนั้นลูกไปอเมริกาลูกไปทุนแลกเปลี่ยนปีหนึ่งนะฮะก่อนไปเขาก็
ค่ะ ค่ะค่ะ
คือเขาก็แย่มากอ่ะเขาก็บอกมีความรู้สึกว่าทำไมแอ้คิดพรากพ่อพรากลูกให้ลูกไปทำไมแอ้ไม่รู้หรอกพี่กำลังจะตาย
อืม อืม
อีกไม่นานพี่ก็จะตายแล้วนะแอ้ให้ลูกไปได้ยังไง
อืม จะไม่เจอลูกอีกแล้วคิดอย่างนั้นฮะ
จะไม่เจอลูกอีก เราก็แต่ร้องไห้แล้วก็แต่ก็คิดได้ทันทีนะว่าถึงอย่างไรพ่อก็ต้องตายแต่ลูกยังอยู่
อืม อืม
ลูกต้องมีอนาคต ลูกต้องไป นั่นคิดตรงนี้ให้ลูกไปให้ลูกต้องไปคือคิดว่าถึงพ่อถ้าพ่อตายจริงๆเนี่ย
ก็ให้ลูกไป ค่ะ
ก่อนจะตายจะเอาลูกกลับมาได้
อืม
ขอเขาว่าให้กลับมาได้แต่ว่าคิดคิดอย่างเงี้ยตอนคิดเองหมดทุกอย่างคือเราไม่มีที่ปรึกษาไม่มีใครแล้วคิดแต่ว่า
ค่ะ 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 ค่ะ
ถ้าไม่มี
เลยกลายเป็นหลักของครอบครัว
ใช่ใช่
ทั้งดูแลสามีด้วยแล้วก็สร้างอนาคตสร้างโอกาสให้ลูกด้วยก็คือทำอย่างเต็มที่ในเวลานั้นแต่ปรากฏว่าพลังของการกอดแล้วก็พลังของการใกล้ชิดสามีกลับทำให้อาการ
ใช่ ให้ลูกค่ะ เต็มที่ใช่ แล้ว กอด ใช่ ใช่พอลูกกลับมาพ่อก็ยังไม่ตาย
ดีขึ้น ค่ะ
พอผ่านไปครบสองปีอุ้ยพี่ตุ่มไม่ตายแล้วแน่ๆเลยอ่ะพี่ตุ่มไม่ตายแล้ว
ตอนนั้นจริงๆคุณหมอนี่ให้ให้
คุณหมอให้ไปให้ให้ไปให้ยาต่อตอนตอนนั้นที่หมอคุยกับหมอเนี่ยหมอก็บอกว่าเท่าที่ดูตรงนี้ก็น่าจะสักประมาณเต็มที่นะไม่เกินแปดเดือน
ให้นับถอยหลังเท่าไหร่ฮะ เต็มที่ไม่เกินแปดเดือนนี่เรากำลังเล่าเรื่องที่ผ่านมาประมาณเกือบสิบปียังคะเกือบสิบปีพอดีปีนี้
ค่ะแต่ส่วนใหญ่ก็ประมาณสี่เดือน ใช่ กับสิบสิบปีพอดี ตอนนั้นก็บอกว่าสี่เดือนพอดีห้องข้างๆก็เป็นมะเร็งเหมือนกันคล้ายๆกันแล้วเขาก็ตาย
ค่ะ อืม
เราก็ยิ่งใจหายหมดความรู้สึกว่าเอ้ยจะถึงคิวเราเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
มันก็ผ่านมาพอครบสองปีไม่ตายสามปีไม่ตายทีนี้ความรู้สึกว่าเฮ้ยกอดมันคือพลังนะ มันคือพลังอะ
ค่ะ
อย่างหนึ่งจริงๆเลย
ค่ะ
ก็เลยเริ่มต้นกอดคนไข้
อ
เริ่มต้นืกอดเลยก็มีความรู้สึกว่า
ม
เออมันเป็นอะไรที่มันเป็น
มันส่งต่อกันได้ใช่ไหมคะ
ใช่มันส่งต่อแล้วมาคนที่ได้รับก็รู้สึกด้วย
ค่ะ
รู้สึกจริงๆว่าว่า ว่าเขาได้รับพลังจากเรา
ค่ะ
นะคะเราก็รู้สึกว่าเออเราก็เริ่มเริ่มต้นกอดคนไข้เลยทีนี้คนไข้เลยรู้ว่ามาหาพี่แอ้มาให้พี่แอ้กอดอะไรเงี้ยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็เลยกลายเป็น
นี่แหละค่ะ เลยเป็นที่มาของพลังการกอดนะคะ ที่หลายคนเรียกว่าพี่แอ้ หลายคนเรียกว่าแม่แอ้นะคะ แต่ว่าคุณแอ้คนนี้แหละค่ะ ที่เยียวยารักษาบาดแผลในใจของคนที่ขาด ไม่เคยถูกสัมผัส ไม่เคยได้รับการกอดอย่างอบอุ่น และเยียวยาให้พลังสำหรับผู้ป่วยระยะสุดท้ายนะคะ เอิ่ม คุณแอ้บอกว่าถึงแม้ว่ากอดจะไม่ได้ช่วยรั้งชีวิตให้คนไข้หลายๆคนนั้นอยู่ยงคงกระพันได้ เพราะว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยก็จากไป แต่ว่าในระยะสุดท้ายที่เขาได้รับการกอดนี่แหละค่ะ มันเกิดความเปลี่ยนแปลง มันเกิดความสุข มันเกิดความท่วมท้นในบรรยากาศที่แม่สัมผัสมา ซึ่งพักกันสักครู่แล้วช่วงหน้าแม่จะกลับมาเล่าให้ฟังค่ะ กลับมาฟังเรื่องราวพลังของการกอด พลังของความรักที่ยิ่งใหญ่เหลือเกินนะคะ กับคุณพรวรินทร์นุตราวงศ์พยาบาลวิชาชีพชำนาญการ ฝ่ายการพยาบาล คณะแพทยศาสตร์วชิรพยาบาล มหาวิทยาลัยนวมินทราธิราชนะคะ พี่แอ้คะ ตอนหลังเนี่ย คือใครๆก็มาหาพี่แอ้เนี่ย
ใช
ไม่มารักษาโรคอะไรต่างๆ
่
ไม่ได้ คือพี่แอ้เท่ากับว่าไม่ ไม่ได้
มามาขอกอด
มาขอกอดจ่ริงๆแล้วเนี่ยพยาบาลที่ดูแลผู้ป่วยระยะสุดท้ายเนี่ยโดยหน้าที่ภารกิจนี่ต้องทำอะไรบ้างคะพี่แอ้
ใช คือจริงๆแล้วตัวตัวของพี่แอ้เองเนี่ยไม่ได้ทำหน้าที่ไม่ได้เป็นหน้าที่พยาบาลดูแลคนไข้ตรงๆทำหน้าที่ด้านวิชาการมากกว่าแต่ว่าจะใช้ช่วงเวลาช่วงตอนเย็นช่วงอะไรอย่างเงี้ยนะคะก่อนกลับบ้านอย่างเงี้ยจะไปเยี่ยมคนไข้
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะก็จะมีมีเคสที่ที่พี่เพิ่งเพิ่งจากไปเนี่ยเป็นเคสที่ที่เราประทับใจเคสนี้มากนะ
อืม
มากเลยเพราะว่าคนไข้ย้ายมาอยู่กับมาย้ายมาอยู่กับเราเพียงแค่ได้แค่วันเดียว
ค่ะ
นะคะได้แค่วันเดียวแล้วก็เคสนี้น่าสงสารที่ว่าเพิ่งแต่งงานกันแล้วแต่งงานกันตอนอายุเยอะ
อืม ค่ะ
นะคะสองคนเนี่ยรักกันตอนที่อายุสี่สิบเจ็ด สี่สิบแปดตอนนั้นแล้วก็รักกันได้สามปีถึงได้แต่งงานเพิ่งแต่งงานกันเนี่ยตอนอายุห้าสิบเอ็ด
ค่ะ อืม โอ
นะคะวันที่สิบเจ็ดมีนาที่ผ่านมานี่เอง
้ ค่ะ
แล้วก็พอแต่งงานเสร็จปุ๊บเนี่ยก็ต่างคนต่างอยู่ผู้หญิงอยู่ ภาคอีสานผู้ชายอยู่ภาคใต้แต่ก็เดือนหนึ่งก็มาเจอกันครั้งหนึ่งเป็นอย่างนี้นะคะเขาก็แต่ว่าผู้หญิงเนี่ยมีการปวด
ค่ะ อ๋อ
ปวดตรงคอด้านหลังแต่คิดว่าว่าเป็นอะไรก็ไปนวดไปนวดไปหาหมอชาวบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็อยู่ต่างจังหวัดเนี่ยก็นวดไปนวดมาก็ไม่ไม่ดีขึ้น
ค่ะ ค่ะ
พอสามีโทรมาถามว่าเป็นยังไงบ้างหนูเป็นยังไงบ้างเขาก็จะตอบแต่ว่า ไม่เป็นอะไรพี่ไม่ต้องห่วงหนูนะพี่ทำงานเถอะพี่ไม่ต้องห่วงหนูหนูไม่เป็นอะไรหนูหายแล้ว
พยายามให้เขาสบายใจ
พยายามไม่ใช่ไม่ให้ไม่ให้เขารู้
อืม
แล้วก็ผู้ชายก็พอมาหาปุ๊บผู้หญิงก็จะพยายามใจแข็งที่จะแบบ
ทำท่าแข็งแรงไว้อืมอืมอืมค่ะ
ทำให้เห็น ทำให้ว่าไม่มีไม่มีอะไรจนผู้ชายก็คิดว่าผู้หญิงไม่เป็นอะไรจริงๆ
ค่ะ
นะคะแต่ผู้หญิงเนี่ยพออยู่ที่ที่บ้านเนี่ยก็ปวดมากขึ้นเรื่อยๆ
ก็ทรุดลง
จนถึงเดือนตุลาคมเนี่ยหลานโทรไปบอกผู้ชายว่า
อาการหนักแล้ว
อาการหนักเดี๋ยวเล่าเล่าย้อนนิดนึงว่าคู่เนี่ยเขารักกันขนาดไหน
ค่ะ
วันที่เขาแต่งงานกันเนี่ยนะคะเขาบอกว่าเสียดายนะเราไม่ได้แต่งงานกันเดือนกุมภาพันธ์ถ้าแต่งกุมภาพันธ์เราจะไปจดทะเบียนสมรสกันสิบสี่กุมภา
ค่ะ อืม โอ้วันแห่งความรัก
ก็เลยสัญญาว่าสองคนเนี่ยจะไปจดทะเบียนกันในวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์
อื
นะคะในปีห้าแปด
มอ๋อค่ะ
นะคะคือยังไม่จดตอนนี้จะจดปีห้าแปดนะคะแล้วก็วาดวาดอนาคตว่าเราสองคนเนี่ยจะไปอยู่ด้วยกันที่ภาคใต้ผู้หญิงชอบทะเล
ค่ะ ค่ะ
ชอบมากนะคะอยากไปทะเลมาก
อื ม
ผู้ชายพาไปแล้วครั้งหนึ่งแต่ก็ยังอยากไปอีก
อืม
ก็เลยตัดสินใจซื้อรถเพื่อหวังว่าจะขับพาผู้หญิงไปเที่ยวทะเล
ค่ะ
นะคะจะขับพาไปก็ไปหัดขับรถกันแต่ปรากฏว่าขับได้แค่วันแรกได้แค่วันแรก ไปชนมอเตอร์ไซค์
อืม
จากนั้นมาไม่กล้าขับอีกต่อไปแต่รถจอดทิ้งไว้
ค่ะ ค่ะ
ผู้ชายก็ไปอยู่ใต้พอมาถึงที่ต่างจังหวัดที่บ้านที่สกลปุ๊บนะคะก็สตาร์ทรถ
ค่ะ
นะคะผู้หญิงขึ้นมานั่งเปิดแอร์เปิดเพลงทะเล ให้แฟนให้ให้ผู้หญิงฟังแล้วก็ทำท่าขับ
โรแมนติกมากแค่
แค่นี้ขนาดนี่ห้าสิบกว่านะผู้หญิงห้าสิบกว่า
โอ้ ค่ะ
คือเขาก็แบบน่ารักมากคือได้มองถึงภาพว่าเขารักกันจริงรักกันมากื
อ มถึงแม้จะเจอกันช้าแต่รักกันมากอืม
นะคะ ใช่ จนกระทั่งตอนที่ผู้หญิงป่วยมากครั้งเนี้ยพอเดือนตุลาคมเนี่ยพอถูกตามมาผู้ชายก็มาถึงเห็นสภาพผู้หญิงก็พาส่งโรงพยาบาล
ค่ะ
หมอบอกว่าท่าทางจะไม่ค่อยดีน่าจะย้ายมากรุงเทพ
ค่ะ
นะคะก็ย้ายมากรุงเทพย้ายอยู่ที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งก่อนยังไม่มาวชิระแห่งหนึ่งก่อนและเสร็จหมอก็ระหว่างนั้นหมอก็ทำ
ค่ะ อืม
เอ็ม อาร์ ไอ ซี ที สแกนหลายๆอย่าง
ตามระบบไป
กว่ากว่าจะได้เรื่องหนึ่งก็ผ่านมาอีกเกือบเกือบเดือนเหมือนกันนะคะเกือบเกือบเดือนจนถึงเดือนพฤศจิกาเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ก็ทราบแน่ว่าเป็นมะเร็ง
อืม
แล้วพอดูชัดเจนมากขึ้นพบว่าในช่องท้องก็มีหมดเลยซึ่งผู้หญิงนี่ไม่มีอาการในช่องท้องฉันก็เลย
อ๋อ แต่มันลุกลามไปหมดแล้ว
เลยไม่รู้ใช่บุกไปหมดแล้วเป็นที่สมองด้วย
อืม
แต่ผู้หญิงเนี่ยก็ยังบอกผู้ชายว่าไม่เป็นอะไรนะไม่เป็นอะไรหนู
เรายังนัดกันสิบสี่กุมภา
อย่างสิบสี่กุมภาต้องไปจดทะเบียนกันสิบสี่กุมภานะ ผู้ชายตัดสินใจเข็นใช้รถเปนอนนะฮะของโรงพยาบาลเข็นไปจดทะเบียนด้วย
อืม โอ
ที่ที่อำเภอ
้
จดทะเบียนบอกจดวันนี้เลย พอจดเสร็จปุ๊บก็ย้ายมากรุงเทพก็อยู่ที่โรงพยาบาลแห่งนี้ค่ะก็ให้ยาเคมีให้อะไรต่ออะไรเนี่ยให้ได้ถึงสักแปดไม่ใช่เคมีไม่ได้ให้เพราะคงให้ไม่ได้แล้วล่ะเพราะเป็นเยอะ
หนักแล้ว
ให้ฉายแสงอย่างเดียวเพื่อให้ก้อนมันยุบนะคะที่คอฉายแสงได้สักประมาณแปดครั้งผู้หญิงก็เริ่มเริ่มอาการไม่ดี เมื่อสักวันที่ประมาณวันที่สิบ สิบ สิบเอ็ดธันวานี้เองก็อาการไม่ค่อยดี พอไม่ดีปุ๊บก็น้องน้องสาวเขาคนนึงเนี่ยค่ะเขารู้เขารู้จักพี่แอ้
ค่ะ
เขาก็โทรมาเขาก็บอกว่าอยากให้พี่แอ้มาเยี่ยมพี่สะใภ้เขาอยากให้มาเยี่ยมจังเลยเพราะว่าพี่สะใภ้เขาเขาไม่ค่อยดีก็บอกโอเคนั้นตามตอนสามทุ่มวันอาทิตย์นะคะก็เลยบอกว่าเดี๋ยวพี่วันจันทร์พี่จะไปหานะ
อืม อืม ค่ะ
ก็วันจันทร์ก็เลยไปหาเขาไปเจอสภาพแต่รู้ทันทีว่าเคสเนี้ยไม่อยู่แน่แล้ว
อืม
ไม่ไม่อยู่แน่นอน
อืม ค่ะ
นะคะนั้นคิดอย่างนี้ว่าทำอย่างไรให้สามีเขาเตรียมตัวได้เร็วที่สุด
ค่ะ
พอบอก ไปหาสามีปุ๊บเนี่ยก็บอกว่าพี่กอดก่อนได้ไหมพี่ขอกอดก่อนนะ
อืม อืม
กอดเขาเลยค่ะ
คือพี่แอ้กอด
กอดกอดกอดสามีเนี่ยค่ะกอดสามีแล้วกอดปุ๊บเนี่ยเขาก็จะร้องไห้ตรงนิดหนึ่งก็ปล่อยเขาร้องสักพักหนึ่งพอกอดเสร็จก็นั่งคุยกันให้เขาเล่าถึงสิ่งที่ว่าความรักที่เขามีต่อกันน่ะ
ค่ะ อืม อืม
แล้วก็เลย ในเคสเนี่ยต้องพูดความจริงแต่บางเคสจะรู้ว่าเคสเนี่ย ตายแน่แต่ไม่ตายตอนนี้เนี่ยเราอ้อมค่อยๆเรียกว่าค่อยๆให้เขาตกบันไดอ่ะต้องค่อยๆแต่เคสเนี่ยเราไม่มีเวลาแล้ว
อืม ค่ะ คือพี่แอ้เห็นปุ๊บรู้เลย
พอเราเห็นปุ๊บเนี่ยรู้แล้วว่าเคสเนี่ยไม่นานใช่
เวลาน้อยอืม
เลยบอกว่าเราจะคุยความจริงกันแล้วนะคะวันนี้
ค่ะ
แล้วพี่ต้องขอคุยความจริงนะเพราะที่พี่ดูประสบการณ์พี่เนี่ยพี่รู้ว่า คุณน้อยเนี่ยคงอยู่อีกได้ได้ไม่นาน
อืม
นะคะณเวลาเนี้ยเราจะทำทุกอย่างที่ดีที่สุดให้กับคุณน้อย
ค่ะ
อะไรก็ตามที่คุณน้อยไม่เจ็บไม่ปวดเราจะทำ
อืม
ดีที่สุด นะคะ
อืม
ทำอย่างนี้เนาะเอาอย่างนี้เขาก็ตกลงแล้วก็บอกว่าคือสามีเขาก็เขาก็ร้องไห้มามาหลายวันแล้วนะคะแต่บอกว่า
ค่ะ ค่ะค่ะ
พี่อยู่ด้วยนะเราสู้ด้วยกัน คุณสู้ด้วยพี่สู้ด้วยเท่าไหร่เท่านั้นนะ
อืม อืม
พี่ถือว่าคุณน้อยโชคดี ที่ป่วยเรียนมีเวลาดูแลไม่ได้เพียงแค่วันเดียวก็ตาม
อืม
ซึ่งถ้าเกิดเจออุบัติเหตุ ไปเลยนะ
ไม่มีเวลาทำใจเลยนะค่ะ
ไม่มีเวลาแล้วใช่ งั้นวันนี้ยังมีเวลาจะกี่วันเราไม่รู้
ค่ะ
จะวันนี้พรุ่งนี้มะรืนนี้เราไม่รู้แต่เดี๋ยววันนี้
แต่จะทำให้ดีที่สุด
ดีที่สุด
ค่ะ
เดี๋ยววันนี้ พี่จะให้คุณเนี่ยได้บอกบอกลาคุณน้อย
ค่ะ
อยากบอกอะไรบอกโดยที่พี่แอ้เองก็บอกเขาก่อนค่ะ
ค่ะ เป็นกำลังใจอยู่ข้าง
ก็ไปพูดกับคุณน้อยให้เขาฟังว่าจะบอกว่าคุณน้อยว่าคุณน้อย เรากับคุณน้อยกำลังกำลังจะเดินทางไกลนะคะ
ๆอืม
การเดินทางไกลครั้งนี้เนี่ยต้องเดินทางไกลไปคนเดียว
อืม
แต่คุณน้อยมีเสบียงเยอะคุณน้อยเตรียมเสบียงไว้เยอะแล้วนะคะคุณน้อยไม่ต้องกลัวคุณน้อยมีเสบียงพร้อมที่จะเดินทางไกลแล้วค่ะ เราต้องเดินทางไกลกันทุกคนคุณน้อยเดินไปก่อนนะสักวันหนึ่งทั้งสามีคุณน้อยทั้งพี่แอ้ก็ต้องไปด้วยกันนะคะก็ต้องเดินทางไกลไปด้วยกันเหมือนกันให้วันนี้คุณน้อยต้องเตรียมพร้อมนะคะได้ท่องไว้เลยนะพุทโธนะโม
โอ
คุณน้อยทำบุญไว้เยอะ
้ให้สวดมนต์อะไร
คุณน้อยไปกราบพระพุทธเจ้าก่อนเลยนะคะแล้วก็เดี๋ยวทุกคนต้องตามไปแน่นอนแต่วันนี้คุณน้อยต้องเตรียมตัวก่อนนะคะคุณน้อยต้องไปตอนนี้ จะบอกเขาเลยพอบอกเสร็จปุ๊บเนี่ยสามีว่าเขาเขาเข้าใจ
อืม
นะคะเราก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นตอนนี้ให้ญาติออกนอกห้องให้หมดเลยนะให้เวลาเขากับภรรยาเขาให้เต็มที่ที่สุด
และนี่คือภาพที่เป็นวินาที
อยากบอก ใช่
ที่เขาบอกรักแล้วก็ส่งไป
อันนี้คือใช่ค่ะ ก่อนที่คนไข้จะจากไปประมาณสัก
ให้มีความสุขที่สุดก่อนที่จะไป
สี่ห้า ชั่วโมง
โอ้ค่ะ
แค่นั้นแต่เขาได้ทำได้ดีมากค่ะพอทำเสร็จปุ๊บเสร็จเนี่ยเขาก็เดินยิ้มออกมาจากห้องพี่แอ้ครับผมบอกหมดแล้วครับเขายังก็เลยกอดมาพี่กอดอีกทีซิก็กอดเขาอีกครั้งหนึ่งเขาก็ยิ้มทีเขาก็ยิ้มเลย
<laughs> โอ้ ให้พลังกัน อืม
พี่น้องเขาบอกว่าดีใจจังเลยวันนี้พี่มาดยิ้มไม่ยิ้มมาหลายวันแล้วไม่ยิ้มขอบคุณพี่แอ้มากที่ทำให้พี่ชายเขาได้ยิ้มได้ขนาดนี้
เออ ค่ะ
ขอบคุณมากขอบคุณมากๆเลย
ค่ะ
นะคะก็แบบกอดนะกอดอีกทีไหมกอดอีกทีไหมนะคะคือสามีเขาก็เริ่มสึกเริ่มเริ่มดีดีขึ้น
เออ ค่ะ
เหมือนว่ามันมันมันอัดอั้นมันอัดอั้น
ก็ทำใจได้ แล้วก็แล้วก็แล้วก็เยียวยาตัวเองได้อืม
ได้ได้กล่าวลา ใช่ ได้อำลาได้กล่าวลาได้บอกสิ่งต่างๆดีๆสิ่งที่มันค้างคาใจสิ่งที่ อยากจะบอกเนี่ยรีบบอกเลยบอกตอนนี้แหละ
ปลดปล่อยหมด
บอกเลย
และขณะที่บอกเนี่ยภรรยาก็ยังมีสติสัมปชัญญะเต็มที่อยู่
ใช่แล้วก็บอกว่า เพราะว่าบอกว่าสังเกตไหมคะช่วงที่เราบอกจับมือเขาเนี่ยมือเขาจะมีสัมผัสตอบเราเป็นระยะระยะใช่ไหมเขาบอก
อ๋อ
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อเหรอคะ
ค่ะนั่นแสดงว่าเขารับทราบนะสิ่งที่ได้บอกเขาไปเขารับทราบ
อืม อืมแต่พูดโต้ตอบไม่ได้เท่านั้นเองแต่ฟัง
ผู้ตอบไม่ได้แค่นั้นเองเขาจะมีเสียงเออเออเป็นระยะแล้วก็มือเนี่ย
ค่ะ
คือรู้รู้สึกได้ทันทีรู้สึก
ค่ะ
เลยบอกว่าเออเป็นเคสเนี้ยดีน่ารักแล้วก็แม้บางครั้งจะจากไปนะคะแต่จากไปเนี่ย
อืม
สามีกลับพร้อม
อืม
พร้อมแล้วความรู้สึกว่าบอกเลยว่าถ้าคุณน้อยอยู่คุณน้อยทรมานแต่ถ้าเขาจากไปเนี่ยเขามีความสุข
อืม ค่ะ
มีความสุขมากๆเลยสามีเขารับได้เลย
แล้วก็แล้วแล้ว แล้วก็เห็นว่าอีกไม่กี่ชั่วโมงใช่ไหมคะที่จากไปก็เหมือนกับไปอย่างสงบ
ใช่ใช่ จากไป สงบแล้วก็ช่วงจากไปคือสงบนิ่งไม่มีแบบไม่ทรมานไม่อะไรตาปิด
อ๋อ
ลงมาด้วยตัวเองได้อะไรได้คือเป็นการจากที่สวยงามมากเคสนี้
ค่ะก็นี่เป็นกรณีล่าสุดนะคะที่พี่แอได้มีส่วนไปเติมเต็มความรักแล้วก็มีส่วนไปเป็นพี่เลี้ยงคอยบอกแล้วก็แนะนำวิธีการส่งคนที่เรารักจากไปอย่างมีความสุขนี่ก็คือนี่แค่นี่แค่เคสเดียวเท่านั้นแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมีชีวิตของผู้ป่วยระยะสุดท้ายที่มาได้รับความรักความอบอุ่นแล้วก็มีพี่แอเป็นที่พี่เลี้ยงเนี่ยเยอะแยะมากหลายสิบชีวิตนะคะพักกันสักครู่ค่ะช่วงหน้ากลับมาพี่อาจจะให้ข้อคิดนะคะว่าแล้วทุกวันนี้ถึงแม้ว่าเรายังไม่ป่วยเราควรจะเติมพลังให้คนที่เรารักและคนในครอบครัวทั้งๆที่อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาณวันนี้อย่างไรค่ะ
ใช่ เยอะ ค่ะ
กลับมาฟังและเติมพลังกันจากพี่แอ้หรือหลายคนเรียกว่าแม่แอ้พรวรินทร์นุตราวงศ์กันนะคะ แค่รับได้แล้วเหรอคะตอนนี้คือฟังแล้วยังถึงยังน้ำตารื้นขึ้นมาเพราะว่าคือมันเป็นมันเป็นวินาทีที่
มันเป็นชีวิตที่แท้จริง
ที่คือพี่แอ้ทำใจได้ยังไง
ใช่มันมันไม่ใช่เหมือนในในในหนังใช่ไหมฮะว่าสั่งเสียเสร็จปุ๊บตายอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่ในวันนั้นเนี่ยมันเป็นการตัดสินใจ แล้วก็มันเป็นอะไรที่จะบอกว่าบางครั้งการกอดเนี่ยเป็นตัวพูดที่ดีที่สุด
อืม
ครั้งเราจะถามจะถามเขาว่า กลัวใช่ไหม
อื
ทุกข์ใช่ไหม
ม
พี่กอดก่อนนะ
อืม
แค่นี้กอดเลย
แค่นี้ก็เต็มตื้นแล้วนะ
ค่ะแค่นี้กอดเลยค่ะกอดเลยพอกอดปุ๊บเนี่ยเขาก็จะรับรู้ได้บางทีเขาก็จะยึดเราเลยทีนี้
ค่ะพี่แอ้ ค่ะ
พี่แอ้มาเยี่ยมหนูทุกวันได้ไหมมาทุกวันนะบอกไปทุกพี่มาทุกวันมาทุกวันแน่นอน
แล้วแล้วพี่แอนเนี่ยมีผู้ป่วยระยะสุดท้ายแบบนี้เนี่ยให้เติมเต็มพลังแบบนี้เนี่ยทั้งทุกเพศทุกวัย
ค่ะ ค่ะ
ทั้งไม่ว่าจะเป็นผู้สูงอายุเด็กคนวัยทำงานแล้วเขาก็จากไปถึงแม้ว่าเราจะยื้อเขาไม่ได้เนี่ยนะคะแต่ว่าสิ่งที่พี่แอ้ให้ในระยะสุดท้ายเนี่ยคือพลังที่มันยิ่งใหญ่จริงๆทีนี้พี่แอ้อยากจะบอกคนที่ยังแข็งแรงอยู่คนที่ยังเห็นหน้าตากันอยู่คนในครอบครัวเนี่ยค่ะ
เด็ก ค่ะ เด็ก ค่ะ ใช่
คือหนิงได้ยินบางบ้านเนี่ยเขาไม่
ไม่มองไม่ไม่ไม่พูดกันไม่กอดด้วย
ไม่ไม่กอด ไม่พูดกันไม่กอดกันเด็กๆบางคนยังโตมาที่ไม่ค่อยได้สัมผัสหรือไม่ได้รับการกอดจากคนเป็นพ่อคุณแม่
ใช่ ใช่ คือการกอดจะบอกว่ามันไม่ใช่เรื่องของคนไทยคนไทยไม่ใช้การกอด
ค่ะ
คือแค่เลี้ยงลูกเล็กๆเสร็จแล้วก็จบกันไป
ค่ะ
กว่านะกว่าจะพอไปไปกอดอีกรอบนึง ทั้งพ่อแม่ก็ไม่ให้กอดเหมือนกันตัวเหนียวไม่เอาไปอาบน้ำเคยอ้าง
มันไม่ชิน
ใช่ไหมคะพอเราจะกอดลูกลูกก็จะบอกว่าโตแล้วนะแม่อายเขาก็ไม่กอดกันหรอก
อืมอืมอืม
ในประมาณอย่างเงี้ยเพราะคนไทยไม่ใช้การกอดใช่ไหมคะแต่ถ้าเกิดว่าครอบครัวไหนกอดได้จะกอดได้ตลอดไป
ค่ะ ค่ะ
แต่พอหยุดกอดปุ๊บเนี่ยกอดอีกไม่ได้ละ
ค่ะ
เป็นอย่างนั้นแต่จะบอกว่าทุกครอบครัวนะคะว่าถ้าเกิดอยู่ด้วยกันเนี่ยเวลาเราน้อยมากน้อยจริงๆไม่มีใครรู้หรอกค่ะว่าใครจะไปเมื่อไหร่ตอนไหนอย่างไรนะคะฉะนั้นเมื่อมีโอกาสเนี่ยบอกรักบอกรักกันได้เลยอาจจะแค่ทำอะไรให้ไม่กล้ากอดกันไม่เป็นไร
มันห่างละ
ทำอะไรให้เล็กๆน้อยๆ ตั้งข้าวไว้ให้ตักน้ำให้อะไรให้นิดนึงให้เป็นให้เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะคะ
อืม ค่ะ
ถ้าเกิดครอบครัวไหนที่มีคนป่วยอยู่ในบ้านเนี่ยก็อย่าท้อ
ค่ะ
คนเฝ้าเนี่ยเหนื่อย เหนื่อยหลายครอบครัวที่ที่ความรู้สึกว่าให้น้องเฝ้าแล้วพี่ก็ส่งเงินมาให้อย่างเดียว
อืม
แต่น้องความรู้สึกว่าฉันไม่ได้ต้องการเงินแล้วต้องการให้คุณมาเฝ้าแม่บ้างอะประมาณอย่างเนี้ยเหมือนมีน้องเด็กคนหนึ่งชื่อน้องใหม่น้องใหม่เนี่ยคือเป็นเด็กพิการทางด้านรูปร่าง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ฉะนั้นพอพ่อป่วยแม่ป่วยใหม่เป็นคนเฝ้า แต่พี่จะส่งเงินมาให้วันหนึ่งใหม่มาหาแล้วก็มากอดแล้วก็บอกว่า
ค่ะ
พี่แอ้ หนูคนเดียวเลยหนูดูแม่คนเดียวดูพ่อคนเดียว
อืม
หนูไม่ไหวแล้ว ไหวสิมาพี่กอดก่อนพี่กอดก่อน
เติมพลัง
นะคะเติมพลังใหม่รู้ไหมใหม่โชคดีนะที่มีพ่อแม่ให้ดูแล
อืม
หลายครอบครัวไม่มีแล้วนะหลายครอบครัวอยากจะเรียกกลับมาว่ารู้อย่างนี้ถ้าพ่ออยู่ถ้าแม่อยู่มันแค่เป็นแค่ท่าไม่เป็นความจริงณเวลาเนี้ยใหม่มีพ่อแม่อยู่ใหม่ทำเถอะนี่คือบุญมหาศาลของน้องใหม่เลยนะ
อืม ค่ะ อืม
ดีกว่าที่ใหม่พี่ส่งเงินมาให้แค่นั้น
อืม
แต่ใหม่เนี่ยได้เต็มเต็ม
ค่ะ
แค่นั้นเองนะแล้วถ้าใหม่หมดแรงมาหาพี่พี่จะกอดใหม่ก็จะมาหาทุกปีนะคะมาไม่ทุกปีมาหามาบ่อยๆมาโรงพยาบาลที่ก็มากอดทีเหนื่อยก็มาใช่ใช่
ค่ะ <laughs> มาเติมพลัง เหนื่อยก็มาเหนื่อยก็มามาหาคนเติมพลังแต่จริงๆแล้วพี่แอ้อยากถ้าถ้าฝากบอกไปถึงพี่น้องหรืออย่างกรณีที่เล่าถึงคุณหมายถ้าพี่น้องคุณใหม่รู้เสียตั้งแต่แรกก็ช่วยกันกลับไปดูแล
ค่ะ ใช่ ใช่ ใช่
อันนี้ก็จะสมบูรณ์ที่สุด
บางคนคิดว่าส่งเงินให้แล้วเพียงพออยู่ไกลเธอไม่มีลูกเนี่ยฉันมีลูกมีเมีย
อ่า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 
อย่างเงี้ยแล้วก็จะคิดอย่างเงี้ยนะคะบอกว่าอย่านะคะเพราะว่าคนที่เขาดูแลเนี่ยเหนื่อย
อืม
อาจต้องแบ่งแบ่งเวลาให้ให้เขาบ้าง
ค่ะ
แบ่งเวลาผัดกันไปเฝ้าผัดไปเยี่ยมแค่ไปเยี่ยมเนี่ยให้รู้ว่าไปเยี่ยมเนี่ยก็ดีใจแล้ว นะคะบางทีมีบิ
ค่ะ ไม่งั้นก็จะหมดแรงพ่ายแพ้กันไปหมดทั้งบ้านนะคะ
ใช่ ใช่ มีบางครอบมีบางครอบครัวนะ คนเนี้ยดูแลพ่อแม่ตลอดมีอยู่วันหนึ่งอาจจะเบรกแตกมาฮะมาถึงมาบอกว่าพี่พี่คิดดูนะ หนูดูแลแม่ทั้งวัน
อืม
ทุกอย่างทำกับข้าวให้กินทุกวันแต่แม่ไม่เคยเห็นอะไรความดีหนูเลย
อืม
ลูกชายมาแค่แป๊บเดียวแม่ตื่นเต้นดีใจสั่งนั่นสั่งนี่มาให้ลูกชายกินแล้วคิดดูสิหนูดูทุกวัน
โอ้น้อยใจ อืม
ไม่เคยอย่างนี้ไม่เคยพี่บอกว่าหนูว่าโชคดีที่สุดแล้วนะ
ฮะ
คิดง่ายๆเลยนะระหว่างลูกอยู่ใกล้ลูกอยู่ไกลแม่ห่วงใครแค่นั้นเอง
อื ม อืม
ถามว่าแม่รักหนูไม่รักหนูลองมาอยู่บ้านสักวันหนึ่งสิทีนี้แหละแม่ตามหาหนูแล้ว
อืม อืม
เป็นธรรมชาติของคนที่จะห่วงคนที่อยู่ไกลมากกว่า
ค่ะ ค่ะ
งั้นอย่าท้อทุกครอบครัวมีปัญหาหมดละค่ะเล็กน้อยอะไรแต่ว่าสัมผัสกันเนี่ยนิดนึงมองหน้ากันหน่อยจับมือหรือว่าภรรยาเหนื่อย
ค่ะ
วันนี้กอดข้างหลังถ้าไม่กล้ากอดข้างหลังกอดข้างหลัง
ค่ะค่ะ
เหนื่อยไหมพูดคำว่าที่รักสักคำได้ไหมบอกที่รักสักคำแค่นี้โอ้โหชื่นใจ
นิดนึง โอ้ หายเหนื่อยเป็นปลิดทิ้งเลยค่ะ
หายเหนื่อยหายเหนื่อยนะคะเข้าบ้านปุ๊บที่รักจ๋านิดเดียว
ค่ะ ค่ะ
ครั้งเดียวก็พอไม่ต้องเยอะ
ค่ะ
แค่นี้แหละโอ้ผู้หญิงนี่ตายน้ำตื้นแค่นี้จริงๆ
<laughs> นี่คือประสบการณ์ตรงที่พี่แอ้ใช้กับทั้งในครอบครัวสามีหายป่วยจากมะเร็งระยะสุดท้ายได้เหมือนกันด้วยพลังของการกอดคนไข้หลายๆคนทั้งที่เอาชนะโรคร้ายได้และทั้งที่ต้องจากไปตามอายุไขกับโรคที่ยื้อไว้ไม่ได้ก็ยังได้พลังแล้วก็เดินทางไกลไปอย่างสงบสุขนี่ก็คือพลังการกอดที่พี่แอ้เนี่ยใช้มาตลอดหลายสิบปีนะคะและจนถึงทุกวันนี้ก็ยังคงใช้อยู่วันนี้พี่แอ้มาบอกเล่าแบบนี้แล้วท่านผู้ชมอย่าอยู่เฉยนะคะอย่างที่พี่แอ้บอกว่าคนไทยไม่นิยมหรือไม่คุ้นเคยกับวัฒนธรรมการกอดแต่หนิงเห็นเดี๋ยวนี้เนี่ยก็กอดกันมากขึ้นนะคะ
ค่ะ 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 มากขึ้นมากขึ้นค่ะมากขึ้น
มีสัมผัสอะไรต่างๆที่อบอุ่นกันมากขึ้นนะคะดังนั้นทำต่อไปค่ะทำให้คนข้างๆของเราคนในครอบครัวของเราเข้มแข็งขึ้นนะคะแล้วก็ส่งต่อพลังซึ่งกันและกันจากหน่วยเล็กๆในบ้านเราแล้วก็ส่งต่อไปยังสังคมทั่วไปถ้าเราทำได้เหมือนอย่างที่พี่แอ้สักนิดนึงก็ยังดีสังคมนี้คงจะน่าอยู่แล้วก็เข้มแข็งกันมากขึ้นนะคะ
มีจูงมือเอกใช่ ค่ะ ใช่ ค่ะ ค่ะ
ค่ะก่อนจากกันนะคะพี่แอ้ขาอีกสักครึ่งนาทีสุดท้ายอะไรสำคัญที่สุดที่อยากจะฝาก
นะคะ
ท่านผู้ชม
จะบอกว่าทุกอย่างแพ้ความรัก แพ้จริงๆนะคะ
อืม ค่ะ
เราจะบอกว่าไม่เคยบอกใครเลยว่าคุณจะไม่ตายจะบอกว่าใครก็ต้องตายแต่เวลาสุดท้าย ทำอะไรให้กันให้เต็มที่ที่สุด นะคะ
ค่ะ นี่คือสิ่งที่สำคัญมากที่สุดในชีวิตของเรานะคะทุกลมหายใจก่อนจะจากกันไป
ค่ะ ใช่ ค่ะ
วันนี้ขอบคุณพี่แอ้มากๆนะคะที่มาแบ่งปันเรื่องราวดีๆนะคะแล้วก็หวังว่าคืนนี้คงจะเติมเต็มพลังให้กับท่านผู้ชมที่ชม
ค่ะ
Lightning Talk กับสายสวรรค์เขียนยิ่งในคืนนี้ค่ะแล้วก็ตื่นขึ้นมามีแรงบันดาลใจทำอะไรดีๆให้คนที่คุณรักเหมือนที่พี่แอ้ทำมาโดยตลอดนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะเราทั้งสองคนลาไปพร้อมกันแต่เพียงเท่านี้นะคะราตรีสวัสดิ์ค่ะ